สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาแหมแล้วครับผมนะครับ วันนี้วันหยุดมาปะกับเมนูง่ายๆ แหมเมนูนึ่งครับปี้น้องครับ เมนูเมียงๆ บ้านเฮาเลยครับ วันนั้นมีเอฟซีถามเข้ามาว่า น้ำพริกอ่องเยียะจาใดนะ หันกาลูกโพสต์มา มีวิธีก๋านทำก่อนะครับ วันนี้จัดหนักจัดเต็มเลยครับ ก่อนอื่นครับ มาต๋ำน้ำพริก เครื่องมันก็มีนะครับ พริกแห้ง หอมขาว หอมแดงนะครับ ขาดบ่ได้ใส่กะปิไปหน่อยครับ เยียะหื้อน้ำพริกอ่องเฮามันนัวนะครับเนาะ หลังจากนั้นครับ ซอยบ่าเขือส้มลงไปในครก ต๋ำเครื่องตึงหมดตึงหมู่นะครับ หื้อมันเข้ากั๋นครับ หลังจากนั้นเอาน้ำพริกลงมาผัดน้ำมันหื้อมันหอมๆ นะครับเนาะ นะครับ ใส่หมูบดหมูสับลงไปครับ คั่วลงไปในกระทะหื้อหอมๆ ครับปี้น้องครับ ขั้นตอนนี้ใจ๋เย็นๆ ครับผม หลังจากนั้นปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบเลยครับปี้น้องครับ ใส่น้ำต๋าลทรายตัดไปหื้อหน้อยครับ ผงนัวหื้อหน้อย ซอสฝาเขียวครับ ใส่แล้วก๋นซ้ายก๋นขวาครับ รอหื้อน้ำพริกอ่องเฮาหื้อมันฮุบ มันสุก มันหอมนะครับเนาะ น้ำพริกอ่องนี่เป๋นเมนูแหมเมนูนึ่งตี้เหมาะกั๋นนะครับปี้น้องครับ เยียะง่ายๆ ต๋ำแบบเมียงๆ บ้านเฮาครับ สูตรเมียงๆ นี่มันเหมาะครับผม สุดท้ายครับผม ใส่ผงปรุงรสไปหื้อหน้อยครับ หลังจากนั้นครับ เอาน้ำเปล่าเติมในกระทะไว้ครับ ตั้งมันหื้อมันเดือดบดๆๆ นี่ครับผม รอมันเดือดบดๆ ในกระทะครับ รอหื้อบ่าเขือส้ม รอหื้อหมูสับของเฮาสุก กลิ่นมันจะหอมขนาดครับปี้น้องครับ นี่ครับ ตั้งไว้ในกระทะ เปิดแก๊สอ่อมไว้ครับ วันนี้บรรยากาศฝนตกฝนซุยครับ ต๋ำน้ำพริกอ่องกับบ่าแตงเหมาะๆ ครับปี้น้องครับ อันนี้บ่าแตงยายส่งลูกเจียงของมาครับผม นะครับ แจ่เย็น เย็นๆ ครับ ปอกไว้ ฝานเป๋นกิ๊บเป๋นกิ๊บครับปี้น้องครับ เอาไว้กับน้ำพริกอ่องของเฮาครับ มันตึงเข้ากั๋นแต๊ครับผม เมนูน้ำพริกอ่องกับบ่าแตงเย็นๆ ครับ เอาแจ่ตู้เย็นไว้นะ มันตึงเหมาะครับ เอาข้าวนึ่งฮ้อนๆ จ้ำกับบ่าแตงหื้อนะ เหมาะแต๊ๆ ครับปี้น้องครับ นี่ครับ บ่าแตงเฮาซอยแล้วครับ เอาแจ่ตู้เย็นละไว้ครับผม เดี๋ยวไปดูน้ำพริกอ่องของเฮาครับ ต๋อนนี้น้ำพริกอ่องของเฮาครับ เริ่มได้ตี้แล้วครับปี้น้องครับ จิ้มเหียหน้อยครับ ขาดบ่าหยัง ขาดรสอะหยัง ปรุงต๋ามใจ๋ชอบนะครับปี้น้องครับ น่าสีสันหน้าต๋าน่ากิ๋นขนาดครับผม สุดท้ายครับ ต้นหอมผักชีใส่ลงไปครับ เพิ่มความหอมหื้อน้ำพริกอ่องของเฮานะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับปี้น้องครับ เมนูน้ำพริกอ่องแบบเมียงๆ บ้านเฮาครับ เอาข้าวอุ่นๆ ฮ้อนๆ จ้ำลงไปครับ กับบ่าแตงตี้แจ้ในตู้เย็นนะ มันตึงเหมาะแต๊ๆ ครับปี้น้องครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะครับเด้อ เมนูน้ำพริกอ่องกับบ่าแตงนะครับ เหมาะๆ ครับปี้น้องครับ อันนี้สูตรเมียงๆ บ้านเฮาเลยครับ จัดหนักจัดเต็มเลยครับ อุ้ย น่ากิ๋นครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะครับเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ